ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้วันที่สิบสี่วันนี้เราจะปั่นไปที่ พระธาตุดอยโตนเป็นครั้งที่สอง เพื่อจะเอาโชค เอาลาภมาสู่ทุกทุกคน วันนี้ บรรยากาศอะไรก็ดี อะไรที่ก็ดีไปหมด ตอนนี้ เหลือแต่ขาแรงทั้งนั้น ขาตามยังไม่มาเลยครับ อยากให้ทุกท่านติดตาม วันนี้ นำทีมโดย เจ้าของเต็นท์ ร้อยกว่าล้าน จาก ในเมืองเป็นผู้นำทีมมา ทนน้ำวันนี้สุดยอดเลย มีรองเท้าใหม่ แล้วก็เป้ เสื้อ ตัวประจำ วันนี้นำทีมโดยเจ้าของเต็นท์พันกว่าล้านครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ดูแล เจ๊ น้องเฟรม วันนี้ดวงดีทำตัวสับตก แต่ไม่เป็นไรครับ
เปิดฉากเทสใหม่
เอ่อ เอ่อ ตอนนี้ออนไลน์ไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งผู้ติดตามประมาณ ล้านกว่าคนครับ ตอนนี้
ไม่ค่ะยูทูบหลายล่ะ
ไอ้ ไอ้เจ้าของเต็นท์พันกว่าล้านคุยหน่อยครับ
สาธุ
เอาวันนี้เอา ไม่ได้กำไรก็เอากำไร การออกชีวิตแล้วละ ทำมันละ เออ ขอพักผ่อนดีกว่าเนาะ ร่างกายเดี๋ยวนี้มัน มันซบเซา รอให้รัฐบาลเปลี่ยนก่อน ไม่ไหว
อ่า ครับตอนนี้หอยเหาหน่อยเพราะวันนี้ คนขวาละมีไม่มา
องค์ผาล
เมื่อวานเสียใจ
ปั่นไปที่สามีค่ะ
เออคิดถึงสามีคนเดียว เออ เออ คุณสามีพยายามส่ง เอส เอ็ม เอส มาหน่อย
ส่งมารัว
รัวๆ บรรยากาศดีมากเลยครับ ไม่มีอีกแล้วที่ว่าจะดีอย่างนี้ เย็นสบายครับใครไม่มาวันนี้เสียใจด้วยครับ ครับสวัสดีครับ